มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนจนพุ่งอีก ธนาคารโลกชี้โควิดทำคนไทยจนพุ่งขึ้นอีกกว่า 1.5 ล้านคน วันนี้ 20 มกราคม นางเบอร์กิตฮาน ผู้จัดการธนาคารโลกประจำประเทศไทย เปิดเผยว่าเศรษฐกิจโลกอยู่ในภาวะฟื้นตัวที่ยืดเยื้อจากผลกระทบของการกลับมาของโควิด -19 ขณะที่ผลผลิตทางเศรษฐกิจทั่วโลกเริ่มฟื้นตัวแต่ยังอยู่ในระดับกว่าช่วงก่อนเกิดการระบาด ทำให้ธนาคารโลกได้คาดการณ์แนวโน้มเศรษฐกิจโลกปี 2564 จะขยายตัวที่ 4% ซึ่งต่ำกว่าคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้ ท่ามกลางการกลับมาระลอกใหม่ของโควิด และหากโรคระบาดเริ่มบรรเทาลง รวมถึงทั่วโลกเริ่มได้รับการฉีดวัคซีน แต่อย่างไรก็ดีคาดว่าผลผลิตทางเศรษฐกิจทั่วโลกจะต่ำกว่าประมาณการก่อนการระบาดในปี 2565 ถึง 4.4% โดยเฉพาะตลาดเกิดใหม่และประเทศกำลังพัฒนาจะฟื้นตัวจะไม่เท่ากัน เช่นจีนจะสามารถฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่ง ที่สำคัญจากสภาพเศรษฐกิจขณะนี้ส่งผลให้รายได้ต่อหัวลดลงในกลุ่มตลาดเกิดใหม่และประเทศกำลังพัฒนาทำให้จำนวนประชากรหลายล้านคนกลับไปสู่ความยากจน โดยจะเห็นการสนับสนุนด้านมาตรการการคลังของในประเทศต่างๆอย่างไม่เคยเห็นมาก่อนเพื่อตอบสนองต่อปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 มากขึ้น ในส่วนของแนวโน้มเศรษฐกิจไทยประเมินว่าจะดีขึ้นเล็กน้อยจากที่คาดการไว้ในตอนแรกซึ่งส่วนใหญ่เป็นผลมาจากการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่อย่างไรก็ดียังมีความเสี่ยงในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องความล่าช้าในการจัดหาวัคซีนและการแจกจ่ายวัคซีนตลอดจนหนี้ครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูงและการสูญเสียรายได้ต่อหัวที่มากขึ้นหรือระดับความยากจนมีมากขึ้นรวมถึงความท้าทายของตลาดแรงงานในไทยด้วยเป็นผลจากประเทศไทยพึ่งพิงรายได้จากการท่องเที่ยวสูงถึง 13-15% ของ GDP ทำให้เศรษฐกิจไทยยังมีความอ่อนไหวจากโควิด -19 ค่อนข้างมากประกอบกับประเทศไทยกำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุก็เป็นอีกทางความท้าทายดังนั้นการลงทุนยังมีความสำคัญเพื่อที่จะใช้ตอบโต้กับวิกฤตโรคระบาดที่เกิดขึ้นในขณะนี้ได้ซึ่งการลงทุนจะเป็นรากฐานของเศรษฐกิจที่ยั่งยืน นายเกียรติพงษ์อริยปรัชญานักเศรษฐศาสตร์อาวุโสประจำประเทศไทยธนาคารโลกกล่าวว่าอย่างไรก็ดีความรุนแรงของผลกระทบโควิดทำให้ประมาณการว่าจะมีคนไทยยากจนเพิ่มขึ้นอีก 1.5 ล้านคนส่วนมาตรการการคลังและมาตรการการเงินที่ภาครัฐดำเนินการไปในช่วงที่ผ่านมาซึ่งคิดเป็น 13% ของ GDP ถือว่าค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน ส่วนหนึ่งเพราะเศรษฐกิจไทยพึ่งพิงเศรษฐกิจโลกค่อนข้างมาก ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่ต้องมีงบประมาณสูงสำหรับออกมาตรการช่วยเหลือ โดยเฉพาะพลก.ให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินแก่ผู้ประกอบวิสาหกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 วงเงิน 5 แสนล้าน หรือมาตรการช่วยเหลือด้านซอฟท์โลนของกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยยังทำได้ไม่ตามเป้า ดังนั้นควรมีมาตรการช่วย SME และบริษัทที่ขาดสภาพคล่อง สำหรับประมาณการเศรษฐกิจไทยปี 2564 ล่าสุดธนาคารโลกได้ปรับประมาณการเพิ่มขึ้นเป็น 4% และปี 2565 คาดว่าจะอยู่ที่ 4.7% โดยเป็นการฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปและค่อนข้างนาน โดยใช้เวลากว่า 2 ปี กว่าที่เศรษฐกิจไทยจะกลับไปใกล้เคียงปี 2562 ก่อนเกิดโควิด แต่อย่างไรก็ดีหากโควิดยังมีการแพร่ระบาดอยู่ จนเป็นผลให้รัฐบาลต้องใช้มาตรการรุนแรง หรือล็อกดาวน์ กิจกรรมทางเศรษฐกิจ เช่นไตรมาส 2 ปีที่แล้ว จะทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตเพียง 2.4% เนื่องจากจะมีการสูญเสียรายได้สูงถึง 50 แสนล้านบาท หรือราว 20% ของ GDP ทั้งนี้การฟื้นตัวของ GDP ไทยในปี 2564 ถึง 2565 หลักๆจะมาจากเศรษฐกิจในประเทศ และการลงทุนของภาครัฐ ส่วนการส่งออกและรายได้จากการบริการ โดยเฉพาะในภาคการท่องเที่ยว ยังอ่อนแออย่างต่อเนื่อง ซึ่งยังคงต้องรอผลของการฉีดวัคซีนในประเทศด้วย ขณะที่เงินเฟ้อ 1.3% บัญชีเดินสะพัดอยู่ที่ 2-4% หนี้สาธารณะขยับสูงแต่ยังอยู่ภายใต้กรอบ 60% ขณะที่เศรษฐกิจไทยในระยะข้างหน้าจะต้องเผชิญความเสี่ยงทั้งในระดับโลก หรือการเติบโตของเศรษฐกิจโลกอาจช้ากว่าที่คาด โดยล่าสุดธนาคารโลกได้ปรับประมาณการเศรษฐกิจโลกลดลง เนื่องจากกลับมาระบาดของโควิดในหลายประเทศ เศรษฐกิจหลักการส่งวัคซีนช้ากว่าที่คาด ทำให้อาจมีการฝึกการขยายล็อกดาวน์มากขึ้น และความไม่แน่นอนทางการเมืองในประเทศ อาจทำให้ส่งผลต่อเศรษฐกิจชะลอตัว ขณะที่ปัจจัยบวกคือการกระจายวัคซีนเร็วขึ้น ทั้งในระดับโลกและไทย การแพร่ระบาดของโควิดดีขึ้น เนื่องจากได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีในแง่ของผลกระทบต่อแรงงานจากโควิดช่วงไตรมาส 2 ปี 1563 ทำให้งานหายไป 3.4 แสนตำแหน่ง และชั่วโมงการทำงานลดลง 2-3 ชั่วโมง การว่างงานในกลุ่มคนหนุ่มสาวเพิ่มขึ้น 9% ขณะที่ค่าจ้างลดลง 1.6% ขณะที่ในไตรมาส 3 ต่อเนื่องไตรมาส 4 ปีที่แล้ว สถานการณ์แรงงานเริ่มดีขึ้น และทำให้จำนวนงานเพิ่มขึ้น 8.5 แสนตำแหน่ง แต่ยังมีจุดอ่อนคือชั่วโมงการทำงานและค่าจ้างในภาคการเกษตรยังต่ำกว่าในปี 2562 ส่วนการเกิดขึ้นของโควิดซ้ำเติมความท้าทายเดิมที่มีอยู่แล้วในตลาดแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานที่อ่อนแอลง และแรงงานนอกระบบ รวมถึงในระยะกลางยังต้องเผชิญปัญหาประชากรสูงอายุด้วย ทั้งนี้ข้อเสนอเพื่อช่วยประสิทธิภาพของแรงงานโดยรวม ในระยะสั้น แนะนำให้ขยายการคุ้มครองเพื่อช่วยแรงงานที่ตกงาน ผ่านมาตรการเยียวยาด้านการเงิน และช่วยฝึกทักษะอาชีพสำหรับผู้ตกงาน ส่วนมาตรการระยะยาวคือการเพิ่มด้านประสิทธิภาพการทำงานให้สอดคล้องกับสังคมไทยที่กำลังเข้าสู่สังคมสูงอายุ การลดช่องว่างระหว่างแรงงานผู้หญิงกับแรงงานชาย ตลอดจนแนะนำให้ขยายเวลาการเกษียณอายุออกไปอีก เพื่อรองรับสังคมสูงอายุ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ